สวัสดีครับนี่คือขบวน แห่ธง ของในหลวงรัชกาลที่ 10 เพื่อไปจังหวัดอ่างทองต่อนะครับนี่คือ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองณวัดไชโยวรวิหารอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองครับผม ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
ไม่ตรงเลยดิ
ถวายความเคารพ พระแถวตรง
ชุดนี้นะครับเป็น นักศึกษา วิทยาลัย การกีฬาจังหวัดอ่างทองครับผม กีฬาจังหวัดอ่างทองนะครับมาร่วมขบวนด้วยมหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตอ่างทองนะครับ อันนี้เป็น นักปั่นจักรยานนะครับมาร่วมพิธีด้วยนะครับของอ่างทองนะครับผม ปั่นจักรยานนะครับ เข้าอ่างทองเลยนะครับผม ไปจังหวัดอ่างทองเลยนะครับ
ซ้ายหันขวาหันลง
ครับผมจังหวัดอ่างทองเลยนะครับ
เราต้องไปเรียนเชิญครับ
นี่เป็นขบวนทหารนะครับ
ถอยหลังแล้วก็บิดขวาออกมา
ขอบคุณนะครับท่านครับขอบคุณครับสวัสดีนะครับท่านครับ